สวัสดีครับรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับ พระปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายสำนักกฎหมายสยามระพีครับ รายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนครับเราได้ติดตาม โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้ เชื่อมโยงขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามัน หรือที่เราเรียกกันว่าโครงการแลนด์บริดจ์ ซึ่งเป็นโครงการ มีการลงทุนสูงและเป็นโครงการขนาดใหญ่ มีการผลักดันมาตั้งแต่รัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรี วันนี้ครับ ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ตรงกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สสศาสตราศรีปานสสพรรครวมไทยสร้างชาติเขตเลือกตั้งที่สองจังหวัดสงขลา ได้ตั้งกระทู้ถาม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมถึงความคืบหน้า ในการก่อสร้างโครงการดังกล่าว รวมทั้งเม็ดเงินลงทุนด้วย ติดตามบางช่วงบางตอนนะครับเนื่องจากเวลาเราจำกัดเชิญครับ
ครับผมขอเข้าสู่ หนึ่งจุดสองจุดสี่ ครับกระทู้ถามเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาการดำเนินงานก่อสร้างโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างอ่าวไทยและอันดามันครับของท่านศักดาศรีปานถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมขอเชิญท่านศักดาศรีปานครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านครับผมศาสตราศรีปาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขตสองจังหวัดสงขลา เด็กหาดใหญ่ครับพรรครวมไทยสร้างชาติ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณ นะครับท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านมณพรเจริญศรี ที่มาตอบกระทู้ผม ซึ่งสสทุกท่านก็ทราบดีครับ ว่าท่านนี่จะมาบ่อยมาก แล้วก็ให้เกียรติสส ทุกคนในการมาตอบกระทู้ ซึ่งในกระทู้ที่ผมตั้งไว้ นะครับ เป็นแนวทางในเรื่องของการแก้ไข ซึ่งผมอยากจะแก้นิดนึงฮะ เป็นติดตามมากกว่า เพราะวันนี้ แลนด์บริดจ์ หรือว่าระเบียงเศรษฐกิจระนองชุมพร ก็ได้ขับเคลื่อนไปพอสมควรแล้ว ก็ถือว่าเป็นการติดตามแล้วกันนะครับรวมถึงการถามคำถามทั้งสองคำถามนี้ ซึ่งพี่น้องประชาชนนั้นก็อยากจะฟังคำตอบครับ ท่านประธานครับตัวผมเองแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติ ได้ติดตามโครงการแลนด์บริดจ์มาตั้งแต่ต้น เพราะโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่สำคัญ ซึ่งได้ขับเคลื่อนแล้วก็โดนผลักดันมาตั้งแต่สมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พวกเราสสพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้ผลักดันโครงการนี้ในสมัยนี้มาโดยตลอด คำถามที่หนึ่งครับ ท่านประธาน กระทรวงคมนาคม มีนโยบายเกี่ยวกับงบประมาณการก่อสร้าง โครงการแลนด์บริดจ์อย่างไรบ้างครับ ที่มาของงบประมาณมาจากแหล่งใดบ้าง และขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นอัปเดตอันนี้ตอบได้ไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ให้ส่งมาทางเอกสารของผมยินดี นั่นก็คือสัดส่วนเท่าไหร่เพราะทราบข่าวว่าจะมีการร่วมทุน จากต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทยแบ่งเป็นสัดส่วนเท่าไหร่อย่างไรขอทราบรายละเอียดนี่คือคำถามที่หนึ่งขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม วันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจในการมาตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกท่านศาสตราศรีปาน ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจากจังหวัดสงขลาพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าโครงการนี้รัฐให้เอกชนเป็นผู้ลงทุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งโครงการดังกล่าวเราจึงต้องการเงินลงทุนที่ประเมินไว้เบื้องต้นนะคะ ในระยะที่หนึ่งถึงระยะที่สี่รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านล้านบาทค่ะ